สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นหัวข้อแบบใหม่ที่ออมคิดขึ้นมาก็คือ random นะคะตามสถานการณ์ ซึ่งมันจะเป็นแบบหัวข้อที่ค่อนข้างเจาะแคบเข้ามา เพราะฉะนั้นออมก็เลยจะไม่มีธาตุให้นะ เป็น random รวมธาตุนะคะรวมทุกธาตุ EP ที่ 2 แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ EP 2 นี้สถานการณ์ที่ออม คัดเลือกนะคะเข้ามาทำก็คือ เขารอให้คุณเลือกนะคะเขารอให้คุณเลือก เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะต้องมีตัวเลือกทางเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเลือกระหว่างงานกับเขาพ่อแม่กับเขาคนใหม่กับเขาคนเก่ากับเขาใด ๆ ก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า สถานการณ์นี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปฟังคำทำนายนะคะ นิดนึงนะคะ ขออนุญาตโปรโมท ใครไม่อยากฟังเลื่อนผ่านได้เลยนะจ๊ะ เซรั่มและสบู่ณหน้าทองนะจ๊ะ ลงพลังงานณหน้าทองสายขาว 100% นะคะ เซรั่มและสบู่นะคะ แล้วก็แถมสีผึ้งปัทมังหน้าทองนะคะ สีผึ้งปัทมังหน้าทองนะคะ429นะ429 บาทค่าส่ง50นะคะ โปรนี้จะมีแค่แบบ 99 เซตแล้วมันไปแล้ว 2 เซตนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครสนใจโปรนี้ก็ดูที่คำอธิบายด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ สีผึ้งและสบู่ณหน้าทองจดอย.เรียบร้อยแบรนด์ Go Angel 88 นะคะ แบรนด์ออมเองแหละนะคะ ผ่านพลังงานก็ทำพิธีนะคะทำโดยอาจารย์เขมวันนะคะ ผู้ซึ่งไปปีกวิเวกยังไม่มีกำหนดกลับเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีอยู่นะคะ ก็สามารถสนับสนุนช่องกันได้เช่นเคยนะจะแปะสลิปหรือไม่แปะก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ เป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานสามารถสลับข้างกันได้อย่านำคำทำนายไปซีเรียสดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุด 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนะจ๊ะ เอาละค่ะ random Ep.2 สถานการณ์เขารอให้คุณเลือก ขอดูหน่อยค่ะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ พลังงานหลักของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นยังไงบ้าง เพื่อที่จะดูความเชื่อมโยงระหว่างคุณกับคลิปนะคะ ว่าคลิปนี้เป็นของคุณหรือเปล่านะจ๊ะ มีพลังงานชาวกันนะคะ ชาววันอังคาร พิจิก หรือเมษนะคะ แล้วก็มีพลังงานชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันด้วย ภาพ พลังงานหลักนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ย เพิ่งจะแตกแยกกับใครมานะคะเช่น โป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกเกิดสถานการณ์ปุบปับฉับพลันบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเป็นช่วงระหว่างการต่างคนต่างอยู่การแยกย้ายกันอยู่การอยู่คนเดียวการรักสันโดษนะคะออมรู้สึกว่า ตอนนี้คนที่มาดูคลิปนี้นี่เอาเรื่องเงินมาเป็นหลักเลยนะคะกำลังโฟกัสกับความมั่นคงในชีวิตโฟกัสกับครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติโกโหติกาพ่อแม่พี่น้องหรือครอบครัวที่เป็นสามีภรรยากำลังโฟกัสสิ่งนั้นเลยนะคะ แล้วก็บางคนโฟกัสอะไรโฟกัสเรื่องที่เราสนใจอย่างหนักหน่วงเราสนใจบางเรื่องที่เราอยากจะให้มันมั่นคงเราสนใจอยู่บางเรื่องที่เราต้องการทำให้มันดีจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นไพ่เนี่ยเอามาว่าคนที่มาดูคลิปนี้ส่วนใหญ่รักสันโดษนะคะ introvert ปลีกวิเวกมากๆนะคะแล้วสาเหตุที่คุณเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันคงมีเหตุการณ์แบบระเบิดระเบ้ออะไรบางอย่างเกิดขึ้นน่ะนะก็เลยต้องกอบกู้สถานการณ์ทบทวนสิ่งที่ผ่านมานะคะเพื่อหวังว่าเอ้ย มันจะดีได้นะมันจะมั่นคงได้นะมันจะต้องดีสิอะไรเงี้ยฉันจะต้องทำให้มันดีให้ได้สิอะไรอย่างนี้นะคะ บางคนก็ปลีกวิเวกซะจน อยากจะทำลายกำแพงนั้นแล้วก็ได้ค่ะเริ่มรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวมานานเกินไปแล้วเรา introvert มากเกินไปแล้วฉันก็ชักจะทนไม่ไหวเหมือนกัน โฟกัสอยู่แต่เรื่องเรื่องเดียวโฟกัสอยู่แต่เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความมั่นคงจนจะไม่ไหวละบางทีก็อยากจะทำลายกำแพงของความสันโดษนั้นทิ้งนะคะ นี่คือพลังงานหลักของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะจ๊ะถ้าใช่ก็ไปต่อเลยถ้ามันไม่โดนสักน้อยเลยก็อาจจะไม่ใช่ของคุณนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูนะ เขารอให้คุณเลือกค่ะออมขอถามแล้วกันว่า ทำไมเขาถึงรอ ทำไมเขาถึงอยากจะรอให้คุณเลือก บางสิ่งบางอย่าง ทำไมเขาถึงอยากจะรอให้คุณเลือกบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำไมเขาถึงรออยากเอาชนะค่ะ อยากเอาชนะอยากสมหวังนะคะ มีไพ่ชาวพฤษภชาวกุมนะคะเอามาว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อ นะคะมีกรอบความคิดเป็นของตัวเองเป็นคนดื้อไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาจะรอให้คุณเลือกเพราะเขาอยากเอาชนะนั่นแหละ นะคะคือก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กันและกันนะคะมีความสัมพันธ์ในเชิงเหมือนจะมั่นคงเหมือนจะดีอะนะมันทำอะไรด้วยกันก็ได้นะทีนี้พอมันเทกันไปหรือว่ามันต้องแยกจากต้องห่างเนี่ยนะคะความสัมพันธ์เป็นอิสระไม่ได้ผูกมัดอะไรกันเนี่ย เขาก็ดูยังอยากเอาชนะอยู่ไง เขาก็เลยยังอยากรอเพื่อที่จะดูซิว่าคุณจะเลือกอะไรหรือเลือกใคร นะคะมีความหวังยังอยากเอาชนะค่ะ มีความหวังอยากเอาชนะนะคะ เขาคาดหวังว่าถ้าเขารอแล้วเขาจะได้อะไรคะ เขาคาดหวังว่าถ้าเขารอแล้วเขาจะได้อะไร เขาคาดหวังว่าถ้าเขารอแล้วเขาจะได้อะไร มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ได้อะไรบางอย่างที่มันสมใจอยากเขา คนคนนี้เขารอแบบ กระวนกระวายใจด้วยนะ บางทีก็อยากจะเคลียร์อยากจะถามไถ่ให้มันรู้ไปเลย นะคะ กำลังพยายามประคับประคองเลยคิดมากฟุ้งมาก นะคะออกแนว เขารอแบบจิตใจไม่อยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่อะนะคะติดฟุ้งๆบางคนก็มโนไปเองคิดเองเออเองด้วยซ้ำนะคะแต่ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาไม่มีความมั่นคงไม่มีความแน่นอน นะคะในความรู้สึกที่เขารอเลย เพราะว่าใจร้อนนะคะ เอาแต่ใจพอสมควรนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบต้องการความสุข เพราะฉะนั้นการที่เขารอคุณแสดงว่า คุณน่ะเป็นความสุขให้เขา เขาถึงอยากจะรอนะ แสดงว่าคุณมีอิทธิพลต่อใจเขานะคะคุณมีอิทธิพลต่อความสุขของเขา จึงเป็นการรอที่แบบใจร้อนแล้วก็ค่อนข้างกระวนกระวายนะพยายามประคับประคองตัวเองอยู่เหมือนกันแหละแต่ก็อดไม่ได้ที่จะฟุ้งคิดมากหรือคิดถึงอะไรเงี้ยนะคะ อยากได้คุณมาเป็นความสุขให้ชีวิตเขาค่ะ เหตุผลที่รอนะคะ เขาคาดหวังว่า เขาจะได้รับความสุขทางใจนะคะจากการรอให้คุณตัดสินใจนะ เขารอให้คุณเลือก คนคนนี้คาดหวังว่าคุณจะเลือกเขาไหมเขาคิดว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่าค่ะคนคนนี้ เขาคิด ว่าคุณจะเลือกเขาไหมคะ คนคนนี้เขาคิดว่าคุณจะเลือกเขาไหม มีไพ่ชาวมีนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโอ้เขาเป็นคนมั่นใจนะคะ <laughs> เป็นคนมั่นหน้ามั่นโหนกนะเขาบอกว่าเซนส์ฉันไม่ผิดหรอก ฉันพูดอะไรไว้ ฉัน เขาเรียกว่าอะไรฉันพูดอะไรไว้ฉันตั้งใจอะไรไว้มันมักจะเป็นอย่างนั้นฉันคิดอะไรไว้มันมักจะเป็นอย่างนั้นเป็นคนมั่นหน้ามั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาคิดว่าคุณจะเลือกเขาค่ะ เป็นคนมั่นใจนะเป็นคนมั่นใจและอย่างที่บอกดื้อหัวรั้นชอบเอาชนะด้วยนะคะ สิ <laughs> เอา เดี๋ยวนะ เขาคิดว่า ถ้าคุณเลือกเขาอะนะคะถ้าคุณเลือกเขานะเพราะว่าเขามั่นใจอยู่ เขาคิดว่าถ้าคุณเลือกเขาอะชีวิตเขาจะเป็นยังไงเขาคิดว่าถ้าคุณที่มาดูคลิปนี้เลือกเขา นะคะ ชีวิตเขาจะเป็นยังไงเหรอที่เขาคิดไว้นะ เขาคิดว่าถ้าคุณเลือกเขาชีวิตเขาจะเป็นยังไง เขาบอกว่าเขายังไม่ค่อยกล้าคิดเท่าไหร่ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างห่างกันไหม แล้วมันก็ดูเป็นอิสระจากกัน นะคะ มันดูเป็นอิสระจากกันมากๆเลยจนเขาไม่ค่อยจะกล้าคิดแต่เขาแค่รู้สึกว่าคุณน่าจะเลือกเขา นะคะแล้วออกแนวเขาต้องการ ที่จะยังมีคุณอยู่เพราะคุณเป็นความสุขของเขาบางอย่าง แต่พอถามว่า เขาคิดว่าถ้าคุณเลือกเขาอะ แล้วเขาจะได้อะไรมันเหมือนเขาไม่ค่อยกล้าคิดเท่าไหร่ ออกแนวให้มันเป็นอย่างนั้นก่อนดีกว่านะคะคือเขาจะไม่ตอบนะคะเขาบอกว่าเขาขอรอดูก่อนละกันว่า ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเขาจริงๆแสดงว่าเขาก็แอบมีความไม่มั่นใจแฝงอยู่จากการที่เขาค่อนข้างมั่นหน้ามั่นใจนะ เขาก็มีความไม่มั่นใจแฝงอยู่เช่นเดียวกันค่ะว่าแล้วหลังจากที่คุณเลือกเขาอะ ชีวิตเขาจะเป็นยังไง เขาบอกเขาขอรอดูก่อนละกันค่ะขอรอดูให้มันได้ความชัดเจนก่อนแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกเขาจริงๆอะมันจะเป็นในทิศทางใดนะคะ คนคนนี้มีพลังงานในเชิงเหมือนชอบรักอิสระอยู่พอสมควรเขาเลยยังไม่ค่อยกล้าคาดหวัง งั้นก็ต้องถามดิ เอาแล้วอย่างนี้เขาคาดหวังอะไรจากคนที่มาดูคลิปนี้เขาคาดหวังอะไรจากคุณ แบบนี้นะคะเขาคาดหวังอะไรจากคุณบ้างหรอ เขาคาดหวังอะไรจากคุณบ้างหรอ เขาคาดหวังอะไรจากคุณบ้างหรอ มีไพ่ชาวกันย์เมถุนวันพุธ เขาคาดหวังอะไรบ้างหรอคือออมรู้สึกว่าเขาต้องการ ก็ต้องพูดตรงๆนะคะเขาคาดหวังว่าเขาจะสามารถเป็นคนที่จะควบคุมสถานการณ์นี้ได้ คาดหวังว่าคุณจะทำตามที่เขาต้องการคาดหวังว่า มันจะมีข้อตกลงการหันหน้ามาคุยกันหรือดีลกันหรืออะไรแล้วแบบมันเป็นไปตามคาดหวังอะ แสดงว่าอะไรแสดงว่า เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้บอกคุณก็ได้นะคะว่าจริงๆเขาต้องการที่จะควบคุม control ความสัมพันธ์นี้หรือพยายามที่จะควบคุม control สถานการณ์ให้ได้เขาอยากจะเป็นผู้คุมเกมอะ ให้เป็นไปตามที่เขาต้องการอะไรเงี้ยนะคะการคาดหวังนะเพราะฉะนั้นในบางเคสเนี่ยเขาอาจจะยังต้องการความสัมพันธ์ในเชิงแบบ ปกปิดก่อนนะคะเช่นเขาหวังว่าคุณจะเห็นด้วยว่าเราจะคบกันแบบไม่เปิดเผยนะคะ หรือตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นเขาคาดหวังว่าเขาจะได้เป็นคนคุมเกมหรือควบคุมความสัมพันธ์นี้ในลักษณะที่เขาอาจจะ ไม่ได้ไม่คือเขาไม่จำเป็นต้องเป็นตัวของตัวเองให้คุณได้รู้ก็ได้เขาคือสามารถมี safe zone เขาสามารถมีพื้นที่ปลอดภัยของตัวเขาเองแล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นที่น่าพอใจได้ในลักษณะที่เขาไม่จำเป็นต้องแสดงตัวตนอะไรมากนักอะไรเงี้ย นะคะออกแนวแบบไม่จำเป็นต้องเป็นตัวของฉันเองก็ได้แต่ขอแค่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทำลงไปแล้วความสัมพันธ์มันราบรื่นก็พอ เหมือนเขาไม่ค่อยอยากให้คุณรู้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาหรือว่าเขา อาจจะคิดในเชิงว่า แบบฉันเรียนรู้อยู่เป็นฉันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวของตัวเองกับเธอขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นในบางเคสก็เลยเป็นความสัมพันธ์ในเชิงอาจจะแบบ ไม่เปิดเผยนะคะ สิ่งที่เขาคาดหวังนะไม่เปิดเผยความสัมพันธ์อะไรเงี้ยหรือคาดหวังว่าเขาจะได้คุมเกมนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แอบเป็นเจตนาที่แบบนิดนึงอย่างที่บอกไงว่าเขาค่อนข้างที่จะเอา ความสุขเป็นที่ตั้งเอาความสุขตัวเองเป็นที่ตั้งมากๆแล้วค่อนข้างเอาแต่ใจอะนะ งั้นต้องขอดูหน่อยแล้วกันนะคะว่าเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้เนี่ย คุณตั้งใจไว้แล้วว่าคุณ ตัดสินใจได้หรือยังว่าคุณจะเลือกใครคะเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้คุณเองอะตัดสินใจได้หรือยังว่าคุณจะเลือกใคร เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกใคร ยังทุกอกทุกใจยังแบบ คือจริงๆพลังงานบอกว่าฉันน่ะอยากตัดสินใจให้เด็ดขาดมากๆเลยแต่ฉันทำไม่ได้ ซึ่งการตัดสินใจหรือการเด็ดขาด คุณเหมือนกับพยายามจะใช้สติและเหตุผล แต่ ทางใดทางหนึ่งที่คุณจะตัดสินใจเลือกอ่ะคุณรู้สึกทุกข์ใจเนาะ คุณรู้สึกเสียใจทุกข์ใจที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น รู้สึกแย่รู้สึกเสียใจกับตัวเองว่าทำไมฉันจะต้อง มาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ด้วยล่ะ ทั้งๆที่ฉันเหมือนจะคิดไว้แล้วว่าฉันอยากจะจริงจังชัดเจนกับใครหรืออยากจะตัดสินใจเลือกอะไรแต่ทำไมสิ่งที่ฉันตัดสินใจหรือสิ่งที่ฉันคิดไว้มันถึงนำความทุกข์ใจมาให้คุณนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นมีไพ่ชาวตุลนะเพราะฉะนั้นแล้วออมจะต้องถามสักหน่อยละสมมุติว่า ถ้าคุณตัดสินใจเลือก คนคนนี้อะนะคะตามพลังงานที่ออมพูดไปเนี่ยนะ ออมว่าคุณคงมีคนในใจแล้วแหละตอนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ สมมุติถ้าเกิดว่าคุณเลือกคนคนนี้ ถ้าคุณตัดสินใจเลือกคนคนนี้ขอดูหน่อยค่ะว่า ตัวคุณน่ะจะเป็นยังไงคะ ถ้าคุณตัดสินใจเลือกคนคนนี้ ตัวคุณจะเป็นยังไงนะคะให้คุณนึกหน้าคนที่คุณเข้ามาดูคลิปเนี้ย ให้คุณนึกหน้าคนที่คุณเข้ามาดูคลิปเนี้ย ถ้าคุณตัดสินใจเลือก ตัวคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณตัดสินใจเลือกตัวคุณจะเป็นยังไง ออมมีความรู้สึกว่ามีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจเลือก ตัวคุณจะเป็นยังไงเอามองว่าตัวคุณจะค่อนข้างให้อิสระ กับตัวคุณเอง นะคะคุณอาจจะเลือกที่จะเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพดีๆกับเขา นะคะออกแนวเป็นผู้ช่วยเหลือเป็นผู้ให้ รับให้และรับกันหรือว่าแบบให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเกื้อกูลมันน่ารักน่ารักกันแบบไม่ผูกมัด นะคะแล้วตัวคุณเองก็ออกแนวจะอยู่เป็นห่วงเป็นใยเป็น supporter ซึ่งกันและกันให้กำลังใจกันไป นะคะมีความสัมพันธ์ที่น่ารักน่ารักเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจกันไปแบบไม่ผูกมัด ซึ่งออมมีความรู้สึกว่า ตัวคุณน่าจะ สี่ดาบคืออะไรคะ ถ้าคุณเลือกเขาชีวิตคุณจะเป็นยังไง ถ้าคุณเลือกเขา ออมอย่างที่ออมพูดนะคะว่าตัวคุณน่าจะเลือกที่จะให้อิสระตัวเอง แล้วก็ ออกแนวแบบ คุณจะเลือกทางที่ทำให้คุณมั่นคงได้ ออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความเป็นคู่มันมีความเป็นเนื้อคู่แล้วก็เป็นคู่เวรคู่กรรมด้วยนะคะมันมี karmic relationship กับ soulmate ขึ้นมาพร้อมๆกันเลย นะคะ ซึ่ง เมื่อคุณตัดสินใจเลือกคนคนนั้นที่คุณนึกถึงเมื่อกี้เนี้ย ออมมองว่าสิ่งที่ชีวิตคุณจะได้ก็คือได้อิสระ นะคะแล้วก็เหมือนกับได้อะไรที่มันดีกว่าเดิมอะ ได้อะไรที่มันดีกว่าเดิมคือเช่นความสัมพันธ์ที่มั่นคง นะคะความสัมพันธ์ที่เป็น partner คู่หูหุ้นส่วนความสัมพันธ์ที่แบบว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์การเงินการลงทุนการอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย คุณก็คงจะได้ในเรื่องของความมั่นคงอิสรภาพ นะคะแล้วก็ชีวิตอะไรที่มันจะน่าจะดีกว่าเดิมแต่ว่าสี่ดาบ ออมมองว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เมื่อคุณเลือกแล้วอะ เหมือนคุณจะไม่อยากพูดอะไรเยอะอะค่ะคือ น่าจะเป็นเพราะว่าแม้ต่อให้คุณเลือกเขาแล้วอะมันยังมีข้อจำกัดของสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่นะคะที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นจะ สงวนท่าทีหรือว่ามีอาการเงียบๆกับเขาบ้างอยู่อะ เหมือนคุณอยากจะบอกว่าเมื่อฉันเลือกเธอแล้วแต่ฉันก็ต้องการอิสรภาพด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีความสัมพันธ์ที่น่ารักได้นะเราอาจจะ support สนับสนุนเกื้อหนุนนะคะเรื่องงานเรื่องทางใจเรื่องเงินกันได้นะแต่ว่าฉันไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเพราะว่าฉันก็ยังต้องการอิสรภาพในชีวิตฉันอยู่เช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าอารมณ์ไพ่อะคุณยังไม่ได้อยากเลือกเนาะ ต่อให้เป็นคนที่คุณนึกถึงก็ตามอะออมก็มองเห็นว่าเหมือนคุณก็ยังไม่ได้อยากเลือก งั้นถามให้ดีกว่าว่า กรณีที่คนที่มาดูคลิปนี้ไม่เลือก นะคะไม่เลือกใครสักคนหนึ่งเลยเนี่ย เลือกอิสรภาพของตัวเองเป็นที่ตั้งอะชีวิตคุณจะเป็นยังไงกรณีคนที่มาดูคลิปนี้ไม่เลือกใครสักคนนะ ไม่เลือกใครทั้งนั้นน่ะ ชีวิตคุณจะเป็นยังไง ถ้าคุณไม่เลือกใครสักคนเลยดูแล้วแบบเฮ้ยมันดูแห้งแล้งเนาะ คือมันจะเหลือเป็นเพียงแค่ความมั่นใจความมั่นคงในตัวเอง ถ้าคุณเลือกตัวเองจริงๆออมรู้สึกว่าชีวิตคุณจะดูไปได้ยากอะ มันจะกลายเป็นคุณคือคนดื้อคนรั้นมีทิฐิมานะอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตจะลำบากนะคะหรือว่าคุณอาจจะต้องแบกรับภาระอยู่คนเดียวเช่นคุณอาจจะต้องกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณอาจจะต้องกลายเป็นคนสักคนหนึ่งที่แบบมีภาระหนักๆคุณอาจจะต้องกลายเป็นใครสักคนหนึ่งที่แบบว่า กลายเป็นแบบเฮ้ยชีวิตมันลำบากยากเข็ญมากขึ้นน่ะคนที่มาดูคลิปนี้นะ แต่ข้อดีคือคุณจะได้แบบ ได้จริงจังตั้งใจกับการเป็นตัวของตัวเอง มีจุดยืนที่แข็งแกร่งและแข็งกร้าวแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าชีวิตมันดูแห้งแล้งแล้วมันดูมีภาระหรือยากลำบากบางอย่างค่ะ นะ ออมมองว่าก็ ไม่รู้สิอันนี้ก็ไม่ตัดสินใจแทนคุณดีกว่านะคะ ทีนี้ ถ้าคุณตัดสินใจเลือกอีกทางค่ะ เมื่อกี้คนหนึ่งไปแล้วนะคะที่ทำให้คิดในใจถ้าคุณเลือกอีกทางนึงล่ะ ถ้าคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ นึกหน้าคนที่เป็นทางเลือกอีกทางนึงอะจะเป็นคนหรือเป็นงานหรือเป็นอะไรก็ได้นะถ้าคุณเลือกอีกทางนึง ที่ไม่ใช่คนแรกเมื่อกี้ ชีวิตคุณจะเป็นยังไงถ้าคุณเลือกอีกทางนึงค่ะ ถ้าเลือกอีกทางนึงอ่ะเอามองว่าสถานการณ์มันก็อาจจะมีความระแวงกันอยู่เพราะ ฝั่งนั้นสมมตินะเขามีคู่มีแฟนแล้วไหมหรือความสัมพันธ์เนี้ยมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนตัวจริงอยู่ นะคะหรืออีกทางหนึ่งที่คุณจะเลือกนั้นน่ะมันมีเรื่องราวญาติโกโหติกาคนรอบข้างพ่อแม่ นะคะที่ทำให้เฮ้ยมันกลายเป็นต้องมีระยะห่างระยะทางหรือว่ากลายเป็นต้องแบบ ต้องระแวงกันนิดนึงอะแต่ข้อดีอะมันจะมีการดูแลเกื้อกูลกันหรือเปล่า นะคะมันอาจจะสามารถที่จะดูแลเกื้อกูล เลี้ยงดูปูเสื่ออะหรือว่า ไออีกทางนึงนะคุณต้องไปดูแลเขาก็ได้นะคะสลับกันได้นะ คุณอาจจะระแวงว่าฉันต้องไปเลี้ยงดูปูเสื่อเขาฉันต้องไปดูแลเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะคะแต่ถ้าไม่อย่างนั้นกลับกันคือเขาอาจจะต้องเป็นฝ่ายเลี้ยงดูปูเสื่อหรือว่า มาเกื้อกูลคุณ นะคะแต่ความสัมพันธ์อีกทางนึงนั้นน่ะเอามองว่ามันก็ดูคุณก็จะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะ คือมีความระแวงอ่ะมันไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เพราะอะไรระยะทางห่างกันหรือเหตุผล ครอบครัวตัวจริงหรือสังคมสิ่งแวดล้อมอะไรตรงเนี้ยนะคะ ดีตรงที่ได้ดูแลกัน นะคะทำธุรกิจค้าขายด้วยกันก็ได้นะคะเหมือนได้ดูแลกัน อ่ะไม่เป็นไรที่เหลือนะคะจะต้องเป็นหน้าที่ของคนที่มาดูคลิปนี้นะจ๊ะในการจะตัดสินใจเนาะและอย่างที่บอกค่ะมันก็คงไม่ได้จริงจังจนกระทั่งเอาไปยึด <laughs> ได้จริงจังขนาดนั้นนะคะดูเพื่อความ เป็นไกด์ไลน์ก็พอนะ อ่ะเรามาดูไพ่ข้อความจากพี่หมีนะคะว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะ เขารอให้คุณเลือกเนี่ย เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณค่ะเขารอให้คุณเลือกหึงนะห่วงนะรู้หน่อยสิเอานั่นไงเพราะว่าคุณมีทางเลือกไง นะคะไม่ว่าคุณจะมีงาน นะคะต้องเลือกระหว่างงานกับเขาเงินกับเขาอีกคนนึงกับเขาใดๆขอให้รู้ไว้ว่าเขาหึงเขาห่วงนะจ๊ะ เพื่อนกัน 100% จ้าหึงหวงแบบเพื่อนเหรอหรือยังไง friend zone หรือเปล่าคะอย่างที่บอกไงเขาดูแบบเอาความสุขตัวเองเป็นที่ตั้งอะนะคะแล้วเขาเองก็อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกด้วยหรือเปล่านะคะเพื่อนกัน 100% จ้า อะไรอะฉันจะดูแลคุณให้ดีที่สุด เมื่อกี้เอามองเห็นนะคะ2ทางเลือกมันมี1ทางเลือกที่ เห็นมีการดูแลกันอยู่ นะคะ แสดงว่าใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้อยากดูแลคุณนะ ระวังรักซ้อนฉันเริ่มหวั่นไหวนะคะสถานการณ์นี้อาจจะเป็นรักซ้อนคุณหรือเขาก็ตามนี่แหละ มีคนของตัวเองอยู่แล้วหรือความสัมพันธ์หลายๆ ทางเลือกตัวเลือกนะคะ อะไรนะถ้าเธอชอบก็บอกมาสิอ่ะ เราเคยบอกรักบอกชอบเขาหรือยัง หรือ เขาอาจจะรอให้คุณเลือกอยู่ก็ได้ไงว่าสรุปแล้วฉันรู้แล้วว่าฉันรักเธอฉันชอบเธอเขารอ นะคะรอให้คุณบอกรักบอกชอบเขาหรือรอให้คุณเลือกเขาหรือเปล่าใต้สำรับคืออะไรจ๊ะ รักนะโอ้ยแต่ก็รักอีกคนด้วย อ้าวฝั่งใดฝั่งหนึ่งแน่ๆหรืออาจจะเป็นเขาจ้ะถ้าเกิดว่าเป็นข้อความนี้ เป็นของเขาก็แสดงว่าเขาอาจจะมีอีกคนหนึ่งอยู่หรือเปล่านะคะ รักนะแต่ก็รักอีกคนด้วยอะคนที่คุณนึกถึงอะ ที่มาดูคลิปเนี้ย นะคะเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า แต่ก็เป็นคนที่มีคนของเขา แบบหึงหวงคุณ พลังงานมันดูเหมือนเป็นอะไรกันได้ยากอะ นิดนึงอะนะคะแล้วก็แต่ว่าคลิปเนี้ยจริงๆฝั่งคุณต้องเป็นฝ่าย เลือกใช่ไหมล่ะ อาจจะต่างคนต่างมีคนของตัวเองก็ได้นะคะ อ่ะไม่เป็นไรแค่นี้แหละ <laughs> นะคะอ่ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณด้วยนะคะก็จะดีมากๆเลยเป็นกำลังใจให้ออมใครอยากจะโอนเงินสนับสนุนช่องนะคะเบอร์บัญชีอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะจะแปะสลิปหรือไม่แปะสลิปแล้วแต่เลยนะจ๊ะใครสนใจโปรโมชั่นสีผึ้ง นะคะ ปัทมังหน้าทองนี้ที่แถมฟรีนี่นะเป็นเซรั่มและสบู่ณหน้าทองลงพลังงานณหน้าทองใสขาว 100% เรียบร้อยนะคะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ปกติได้เลยนะจ๊ะแถมสีผึ้งอันนี้นะ429 บาทค่าส่ง50นะคะใครสนใจโปรนี้ใต้คลิปนี้นะคะก็จะมีข้อความบอกให้นะคะก็ไปตามดูกันได้นะจ๊ะขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนกันวันนี้ออมลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย